เมื่อเดือนที่แล้วพวกเรา ได้พูดถึงวิธีการใช้ทรัพยากรจากเอกภพ ให้พวกคุณทราบไปแล้ว และคราวนี้พวกเราก็อยากจะขอทำให้พวกคุณกระจ่างแจ้งเพิ่มขึ้น มาอีกสักนิดหนึ่งว่า ความคิดและเจตนารมณ์อย่างมีสติสัมปชัญญะของพวกคุณนั้น จะไปส่งผลกระทบอย่างไรต่ออนาคตของพวกคุณ มันมีโลกคู่ขนานของอนาคตของดาวเคราะห์โลกของพวกคุณอยู่มากมายก่ายกอง หรือเรียกว่า อนาคตที่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าดาวเคราะห์โลกถูกสร้างขึ้นมาจากจิตสำนึกมวลรวม และความเชื่อของคนทั้งโลก แต่นอกจากนี้โดยส่วนตัวของพวกคุณแต่ละคนแล้ว พวกคุณก็ยังมีโลกคู่ขนานหรืออนาคตที่น่าจะเป็นไปได้ของตัวเองอยู่ ที่ตัวเองได้สร้างเอาไว้ให้กับตัวเองแล้ว ซึ่งโลกคู่ขนานหรือเส้นทางแห่งความเป็นไปได้เหล่านั้น บางโลกหรือบางเส้นทางมันก็มีพลังงานอ่อน แต่บางโลกหรือบางเส้นทาง มันก็มีพลังงานเข้มข้น และโดยปกติแล้วมันก็จะมีอยู่หนึ่งโลกหรือหนึ่งเส้นทาง ที่จะมีศักยภาพแห่งความเป็นไปได้สูงที่สุดอยู่ ที่น่าจะถูกเนรมิตออกมา สู่โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณจริงๆ เพราะว่าพวกคุณได้ป้อนพลังงานเข้าไปให้กับมันมากที่สุดนั่นเอง ด้วยการไปจดจ่อกับมัน หรือมันคิดถึงมัน หรือใส่อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเข้าไปให้กับมันอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นแง่บวกหรือแง่ลบก็ตาม ดังนั้นใครก็ตามที่สามารถพยากรณ์อนาคตได้ ปกติแล้ว ก็มักจะใช้วิธีการเข้าไปดูเส้นทาง หรือโลกแห่งอนาคตที่มีการไหลเวียนเข้าออกและขึ้นขึ้นลงลงของพลังงานมากที่สุดนั่นเอง แต่ว่าเพราะว่าพวกคุณมีทางเลือกเสรีอยู่ ดังนั้นอนาคตของพวกคุณจึงสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ และมิหนำซ้ำก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ภายในชั่วพริบตาด้วยซ้ำไป ในวงเล็บนะคะหมายเหตุ เพราะเหตุนี้แหละพลังงานของการทำสมาธิหมู่ ถึงเป็นพลังงานที่มีพลังอำนาจมหาศาลของเหล่า lightworker หลายๆกลุ่มทั่วโลกที่กำลังมุมานะพยายามใช้พลังงานจิตที่ผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ของพวกเขาเองไปยกระดับความสั่นสะเทือนของพลังงานด้านลบที่สะสมอยู่ในสนามพลังของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก ที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานด้านลบและพลังงานแห่งความเชื่อที่ไม่สร้างสรรค์ เช่นกำลังจดจ่ออยู่กับการเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ หรือจดจ่ออยู่กับสงครามโลกครั้งที่3เป็นต้น จึงสามารถที่จะให้ผลได้ และสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางของพลังงานแห่งอนาคตได้จริงๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า จากผู้แปลค่ะ และพวกเราก็ได้อธิบายให้พวกคุณทราบไปแล้วว่า ในแต่ละปีของพวกเราจะมีการเก็บเกี่ยวพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกอย่างไรบ้าง ซึ่งภายหลังจากที่ได้วินิจฉัยดูสภาวะของดาวเคราะห์โลกอย่างละเอียด พวกเราก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่า อนาคตที่อยู่ในโลกคู่ขนานอันไหน คืออนาคตที่พวกเราจะต้องจับตามองมากที่สุด ดาวเคราะห์โลกยังคงจะมีทางเลือกเสรีอยู่อีกเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้มันได้มีพระบัญชาพิเศษที่สั่งการลงมาจากเบื้องบนว่าให้ช่วยเหลือพวกคุณในกระบวนการทางวิวัฒนาการและการเลื่อนระดับขึ้นของพวกคุณในครั้งนี้แล้ว ดังนั้นเมื่อใดที่พวกคุณตั้งเจตจำนงของตัวเองให้สอดคล้องกับเจตจำนงของพระวิญญาณแล้ว โดยการพูดว่าขอจงเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ หรือโดยการร้องขอเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกผู้ทุกนาม แล้วก็เท่ากับว่าพวกคุณได้อนุญาตให้พวกเรานำเอาพลังงานแห่งความรักของพวกคุณไปผสานรวมเข้ากับของคนอื่นๆทั้งหมด และทำให้มีความเข้มข้นและรุนแรงมากขึ้นไปอีกเป็นเท่าทวีคูณแล้ว และนี่ก็ยังหมายความว่า อนาคตที่อาจจะเป็นไปได้ที่อยู่บนเส้นทางอื่นๆอีกมากมาย ที่มีระดับพลังงานน้อยกว่า ก็จะยิ่งมีพลังงานน้อยลงเรื่อยๆ หรืออาจจะถึงขั้นหายสาบสูญไปเลยก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครไปเติมเชื้อเพลิงให้กับพวกมันอีกแล้ว ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ มันทำให้พวกคุณมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นบ้างไหม ทำไมพวกคุณถึงกำลังอยู่บนดาวเคราะห์โลกในขณะนี้ ถึงกำลังมีวิวัฒนาการที่รุดหน้าอย่างรวดเร็วอยู่ และถึงกำลังมีการก้าวกระโดดทางจิตสำนึกครั้งยิ่งใหญ่อยู่